เครื่องบินเจ็ตสุดหรูราคา สองพันสองร้อย ล้านบาทเตรียมบินพา ทักษิณกลับไทย นัยว่าเป็นเครื่องบินลำที่สองของครอบครัวชินวัตรเป็นของจำเป็นต้องมีของมหาเศรษฐี นักธุรกิจ ผู้บริหารระดับสูงนิยมซื้อไว้ใช้เป็นการส่วนตัว คอนเฟิร์มทั้ง อุ๊งอิ้งแพทองธาร และ ทักษิณชินวัตรจะเดินทางกลับประเทศไทยในวันอังคารที่ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ณ สนามบินดอนเมืองกรุงเทพมหานครด้วยเครื่องบินเจ็ตสุดหรูหรา คาดว่าจะลงจอดบริเวณโซน วี ไอ พี แน่นอน ทำให้ เอ็ม เจ็ด MJets ธุรกิจการบินสุดหรูถูกจับจ้องทันที ว่าทำไมอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยจึงเลือกที่จะใช้บริการเล้า วี ไอ พี ทำความรู้จัก MJets ธุรกิจการบินสุดหรูครบวงจร คมชัดลึก พาเปิดข้อมูลรายละเอียดบริษัท เอ็ม เจ็ด จำกัด MJets บริษัท เอ็ม เจ็ด จำกัด MJets ก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ภายใต้ชื่อบริษัท Minor Aviation เริ่มต้นโดยการเป็นแผนกจัดการเที่ยวบินสำหรับผู้ถือหุ้นในบริษัท Minor จำกัด ภายหลังจากเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท เอ็ม เจ็ด จำกัด MJets ผู้นำในด้านการให้บริการอากาศยานเช่าเหมาลำและบริการอาคารผู้โดยสารอากาศยานส่วนบุคคล อีกทั้งยังเป็นผู้บุกเบิกบริการอากาศยานอย่างครบวงจร Fixed Base Operation เอฟ บี โอ เป็นแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย โดยมีศูนย์ปฏิบัติการอยู่ที่สนามบินดอนเมือง กรุงเทพมหานคร กทม ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้บุกเบิกบริการการจัดการอากาศยาน Fixed Base Operation เอฟ บี โอ แห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย MJets ให้บริการครอบคลุม เจ็ด ธุรกิจหลัก ปัจจุบัน MJets ให้บริการเครื่องบินส่วนตัวแบบครบวงจรครอบคลุม เจ็ด ธุรกิจหลัก บริการเครื่องบินเช่าเหมาลำ บริการเครื่องบินพยาบาล การบริหารเครื่องบิน บริการอาคารผู้โดยสารส่วนบุคคลพร้อมห้องรับรองพิเศษ บริการซ่อมบำรุงเครื่องบิน บริหารธุรกิจการบินส่วนบุคคลและการบริการภาคพื้นแบบครบวงจร การบริการให้คำปรึกษาและดำเนินการซื้อขายเครื่องบิน ทั้งนี้บริการซ่อมบำรุงบริษัท เอ็ม เจ็ด MJets Maintenance ได้รับการรับรองมาตรฐานให้เป็นหน่วยซ่อม หนึ่งร้อยสี่สิบห้า จากสำนักงานบริหารองค์กรการบินแห่งสหรัฐอเมริกา Federal Aviation Administration เอฟ เอ เอ และ MJets ได้มีการขยายธุรกิจบริการภาคพื้นดินและห้องรับรองพิเศษไปยังประเทศพม่าอินเดียและกัมพูชาเปิดหลุมจอด MJets รับเครื่องได้สองลำสุดหรูหราภายในท่าอากาศยานส่วนบุคคลของ MJets ประกอบไปด้วยด่านศุลกากรตรวจคนเข้าเมืองและจุดตรวจค้นรักษาความปลอดภัยด่านควบคุมโรคครบถ้วนในตัวเอง อีกทั้งยังมีโรงเก็บอากาศยานสี่โรงขนาดรวมกันถึง แปดพันสองร้อย ตารางเมตรพร้อมห้องรับรอง วี ไอ พี สุดหรูหราขนาด สามร้อยสิบหก ตารางเมตรสามารถรองรับผู้โดยสารได้มากถึง เจ็ดสิบ คนในคราวเดียวกัน อีกทั้งยังมีห้องห้องประชุมและห้องรับรองส่วนบุคคลเพื่อความเป็นส่วนตัวของผู้โดยสารและสะดวกสบายกับห้องอาบน้ำและห้องแต่งตัวอย่างครบครันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด MJets ได้รับการโหวตเป็นผู้ให้บริการอากาศยานส่วนบุคคลอันดับหนึ่งในสิบห้าของผู้ให้บริการที่ดีที่สุดในโลกและดีที่สุดในเอเชียแปซิฟิกจากการสำรวจประจำปีของ Aviation International News เอ็น อีกทั้งยังผ่านการรับรองมาตรฐานระดับโลก อี เอส บี เอ โอ และ อี เอส บี เอ เอช เดิมทีลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของ MJets เป็นกลุ่มลูกค้าต่างชาติระดับบิลเลียนแอนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หลังจากวิกฤตการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องกลับมาเน้นลูกค้าในประเทศผ่านการทำกลยุทธ์ทางการตลาดเพื่อให้ Private Jet เข้าถึงลูกค้ากลุ่มอื่นมากขึ้นภายใต้แนวคิดใหม่คือการบิน Private Jet ไม่ใช่แค่ความหรูหราแต่ช่วยเติมเต็มภารกิจของแต่ละคน เน้นความปลอดภัย ความรวดเร็วและการเดินทางที่มีความยืดหยุ่นสูง ที่สายการบินปกติทำไม่ได้ และพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกหลังการเปิดประเทศเต็มรูปแบบด้วยมาตรฐานการบริการและความปลอดภัยระดับนานาชาติทำให้ MJets มีศักยภาพในการเติบโตค่อนข้างสูงในตลาดไทยด้วยมาตรฐานความปลอดภัยที่ได้รับการรับรองสูงสุดระดับมาตรฐานโลก อี เอส บี เอ เอช และ อี เอส บี เอ โอ ระดับ สาม จาก International Business Aviation Council ไอ บี เอ ซี อีกทั้งเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาคารผู้โดยสารอากาศยานส่วนบุคคลของ MJets ณ ท่าอากาศยานดอนเมือง ได้รับการจัดอันดับโดยสื่อที่ได้รับการยอมรับในกลุ่มธุรกิจการบินชั้นนำของโลกเอนให้เป็นศูนย์บริการภาคพื้นครบวงจรที่ดีที่สุดในเอเชียนับเป็นปีที่เจ็ดติดต่อกันและอยู่ในอันดับหกของโลกโดยไม่นับอเมริกา